สวัสดีครับ สวัสดี ช่วงเย็นๆนะครับสำหรับ วันนี้นะครับพาทุกคนมาดู ต้นถั่วพูนะครับที่ ขึ้นจากหัวนะครับ นี่นะครับต้นนี้เลย ก็คือคล้ายๆกับเราแต่งสาวนะครับ คือเราจะตัดต้นออกนะครับ เหลือแต่ หัวเขาไว้นะครับ นี่นะครับ การเจริญเติบโต ผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็มีการแตกยอดนะครับ แล้วก็เป็นพุ่ม พร้อม กับติดดอก แบบนี้นะครับ ซึ่ง คล้ายๆ กับที่เราปลูกด้วยเมล็ดเลยนะครับ นี่นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ก็น่าจะเคยเห็นหัวของถั่วพูนะครับ ซึ่ง หลายๆคนก็น่าจะแต่งสาว เพื่อ รอเวลา หรือรอฝน ให้เขาได้แตกใหม่เพื่อจะได้รับประทานในรอบต่อไปนะครับ ซึ่งนี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ผม พาทุกๆคนนะครับ มาดู ต้นนี้นะครับ ขึ้นจาก เหง้าหรือหัวถั่วพูนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ขึ้นมาพร้อมติดดอกเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งนะครับที่ มีดอกแล้วก็มีฝักแล้วนะครับ ก็ขึ้นจาก หัวของถั่วพูเหมือนกันนะครับ ก็มาพร้อมยอดนะครับ ก็แตกสวยนะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ คือ อยากจะแต่งสาว ก็ทำได้เลยนะครับ ถั่วพูอยู่นานนะครับ เพราะว่าเขามีหัว อยู่ในดินนะครับ รอเวลารอน้ำรอฝน เพื่อจะได้แตกยอด เป็นต้นขึ้นมาเหมือนลักษณะ นี่นะครับต้นนี้นะครับ พร้อมดอกนะครับ นี่นะครับ ก็ดกอยู่นะครับ นี่นะครับ มาจากหัวเลย เดี๋ยวผมพาไปดู อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ขึ้นจากหัว อยู่ตรง แปลงทุเรียนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่นะครับ อยู่บน โคกทุเรียนเลยนะครับ คือ ต้นนี้นะครับ ขึ้นจากหัวนะครับ เป็นหัวถั่วพู ขึ้นมาไม่ใช่เมล็ดนะครับ ซึ่งดูนี่นะครับ มีดอก นี่นะครับ แล้วก็ติดฝักด้วยนะครับ นี่ครับ ฝักเล็กๆมีดอกนะครับ ดกเหมือนเดิมนะครับ ดูฝักตรงนี้นะครับ นี่ก็มีให้ได้รับประทานนะครับให้ได้กิน ฝักก็สวย เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับมีรอยดินนะครับเพราะว่า เมื่อวานนะครับตอนเย็นๆมีฝนตกลงมา นี่นะครับ นี่นะครับถั่วพูนะครับปลูกจากเมล็ดได้นะครับแล้วก็ปลูกจาก เหง้าหรือหัวของถั่วพูได้นะครับ ถ้าหลายๆคนนะครับ แต่งสาวนะครับ ถั่วพูก็จะ ขึ้นมาลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้า ใครอยากปลูกด้วยเมล็ดก็ได้นะครับแต่ ถ้าใครไม่อยากปลูกบ่อยๆก็ตัดแต่งสาวนะครับเวลาตัดก็ ตัดให้จ้ำลงดินเลยนะครับให้ถึงหัวเขาเลยนะครับ นี่นะครับ เวลาตัดนะครับก็ตัดลงนี่เลยเดี๋ยว พอได้น้ำหรือฝนตกลงมานะครับเขาก็จะแตก เป็นพุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับมา พร้อมฝักนะครับ นี่นะครับ มีหลายๆต้นนะครับที่ขึ้นจาก หัวนะครับ ก็ลักษณะต้นก็จะประมาณนี้นะครับ พาทุกคนนะครับมาดูนะครับว่า ถ้าเราแต่งสาวหรือถั่วพูที่ขึ้นจาก หัว จะมีลักษณะแบบไหนจะมีฝักให้กินหรือเปล่านะครับนี่นะครับเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่า ถั่วพูที่ขึ้นจากหัวนะครับมีฝักนะครับแล้วก็ติดดอก เหมือนเดิมนะครับ ติดดอกติดฝักเหมือนเดิมนี่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ